สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วทุกคน คือมารอบนี้นะ ทุกคนอย่าโฟกัสที่นิ้วของกบนะ คือมันสกปรกมาก ทุกคนดู มันดำอ่ะ ทุกคนกบก็ต้องขออภัยนะ กบต้องขออภัยนะ ทุกคนอย่าโฟกัสที่นิ้วของกบนะจ๊ะ ทุกคนกบมีอันนี้ไม่ได้ อันนี้ no sponsor นะ แต่หมายความว่าอยากมาบอกต่อนะคะ สิ่งดีๆนะ คือกบไม่แน่ใจว่าทุกคนใช้อยู่หรือเปล่า แต่กบมาเมืองไทยรอบนี้กบยอมรับว่ากบอะสั่งเซรั่มไม่ใช่สั่งเซรั่มสิ ลองใช้นะคะ ลองใช้เซรั่มหลาย ๆ ตัวนะ เพราะปกติกบจะอยู่อเมริกากบก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่นู่นนะ เพราะว่าแบบว่าสำหรับหน้าของกบมันก็ค่อนข้างที่จะแพ้ง่าย มีสิวขึ้นเยอะ อันนี้ no spon นะ ไม่ได้เกี่ยวกันนะ แค่มาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บกบก็มาที่เมืองไทยทุกคนมารอบนี้กบก็เห็นเคาน์เตอร์แบรนด์ดัง ๆ ที่เมืองไทยเขาก็ไม่ใช่มันก็เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาขายนะ แล้วทีนี้กบได้ลองใช้ทดลองใช้ตัวนี้ทุกคน นี่ ตัวนี้นะคะเนี่ยวิซีพรีเซรั่มลดปัญหาสิวนะทุกคน อย่าโฟกัสที่นิ้วมือกบเด้อขอโทษนะคะ ที่นิ้วไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ กบตัวใช้ตัวเนี้ยคือมันถูกกับหน้ากบมากทุกคน ก็คือแบบว่า อันนี้กบไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่า แต่กบใช้ตัวนี้คือถูก เพราะว่ากบอะหน้าของกบอะค่อนข้างที่จะมีสิวนะทุกคนคือกบอะเป็นคนที่แพ้ง่าย พออะไรมีกระตุ้นมากระตุ้นผิวหน้าของกบอะกบก็จะมีสิว แล้วกบกลับเมืองไทยทุกครั้งกบยอมรับเลย พูดตรงๆจากใจว่าสิวขึ้นทุกครั้ง ทุกครั้งที่กบมาก็คือมีสิวเต็มหน้าเลย คืออย่างน้อยมันก็ขึ้นแล้วมันก็ยังพอสิวอะที่หน้าของกบอะพอมันขึ้นเป็นหัวเล็กๆ แล้วมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันก็อักเสบพออักเสบปุ๊บมันก็เป็นหนองในหน้าใช่ไหมเป็นหนองในหน้า แล้วทีนี้พอเรากดออกไปมันก็เป็นแผลใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็อย่ามีสิว คือต้นตอของแผลที่เป็นที่หน้าของกบก็คือสิวนะทุกคน ถ้าไม่มีสิวก็คือมันก็หน้าก็ไม่เป็นแผลนะสำหรับกบ ทีนี้กบมาลองใช้ตัวนี้ กบสังเกตได้เห็นได้ชัดมาก คือซองแรกเลย จากซองแรกเลยเนี่ย คือหน้าของกบพอมันเริ่มเป็นตุ่ม เหมือนเป็นผดสิวอะทุกคน กบใช้ตัวเนี้ย หน้าคือมันเหมือนสิวมันแห้งมันหายไปอะทุกคน โอเค ตอนแรกกบไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า ทีนี้กบใช้ไปเรื่อยๆ มันจริง เม็ดที่2เม็ดที่3มันขึ้นมันจริง แล้วมันก็หายไปเลย กบก็ซื้อมาอีก ซองที่สองตอนแรกคิดว่ามันใช่ไหมนะ แต่ซื้อมาซองที่สองคือมันใช้ได้จริงมันโอเคมากทุกคนสำหรับ ท่านที่เป็นสิวบ่อยๆเหมือนกบอะ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บแล้วทุกคนมันเป็นซองขนาดเป็นซองเนี่ยมันค่อนข้างที่พอเราบีบมามันใสนะมันเป็นน้ำใสๆมันขาวอ่ะมันขาวใสจนเราไม่รู้ว่ามันบีบมาแค่ไหน กบก็ซื้อมาซองที่สองก็หมดทุกคนทีนี้ก็คุยกับน้องสาวว่า ถ้าแบบนี้หน้ามันถูก น้องบอกว่าพี่กบหน้าแบบนี้แปลว่าพี่กบถูกก็เลยสั่งเป็นขวดแบบนี้มาโปรโมชั่นเนี่ยมันดีมากเลยทุกคน กบสั่งเป็นขวดแบบนี้มา กบไม่แน่ใจว่า ขวดหนึ่งตกเท่าไหร่นะ แต่รู้แต่ว่าโปรโมชั่นที่กบได้มาเนี่ย มันคุ้มกว่าทุกคนลองเข้าไปหาดูนะ มันคุ้มกว่าจริงๆมันคุ้มกว่าถ้าเป็นซองแบบเนี้ยกบก็จะไม่ได้อีกแหละ ลองทุกคนลองไปดูในเซเว่น เป็นซองนี้เท่าไหร่กบก็ไม่แน่ใจ ทีนี้เสร็จกบรู้สึกว่ามัน ใช้ได้ดีนะมันบอกว่าเนี่ยลดปัญหาสิวเกิดซ้ำสิวแห้งยุบไวอันนี้เรื่องจริง อันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของกบกบก็เลยกล้าพูดคือกบไม่รู้ว่าใครเป็นไหมแต่ว่ากบเป็น คือ มันบอกว่าลดปัญหาสิวเกิดซ้ำ คือกบไม่แน่ใจว่าอันนี้ไหมแต่ว่าอันเนี้ยแน่นอนร้านมันสิวแห้งยุบไวก็คือแบบพอสิวมาปุ๊บยุบไปเลย ลดอาการอุดตันของสิว มามันเป็นขวดแหละนี่มันจะเป็นแบบนี้แหละนี่ ก็คือมันยังไม่หมดหรอกก็คือตัวนี้มันยังไม่หมดหรอกเนี่ยเหลืออยู่แต่ว่ากบจะแกะให้ทุกคนได้ดูนะ ไม่มีเล็บด้วยนะทุกคน มือดำ คุณอำนาจบอกที่รักเธอมาบ้านที่ไรเธอดำ หน้าเธอดำมาก นะรอบนี้หน้าดำก็จริงแต่สิวไม่มี นี่ มันจะเป็นดอทเนาะทุกคนเนาะมันจะเป็นแบบ ถ้าทุกคนใช้แล้วก็ แต่กบ ก็คือแบบว่ามันถูกเนี่ยทุกคนดูดิ ขวดนิดเดียวแล้วก็จะมีโอ้ดีจังเลยคือซีลกล่องข้างนอก แล้วก็ แบบซีลข้างในแบบนี้ด้วย ทุกคนอย่าโฟกัสที่นิ้วกบนะ นี่เห็นไหม คือซีล2 step ก็ดีแบบนี้มันทำให้คน memory มันหมด ใช้โทรศัพท์คุณอำนาจอาจจะแตกต่างกันนะคือภาพอาจจะแตกต่างกันเลยแหละทุกคน นี่ทุกคนมันดีอ่ะ มันซีลให้เราแบบนี้ เราก็ต้องแกะแล้วสิทีนี้ ก็คือพอใช้ดีก็อยากบอกต่อกบไม่แน่ใจว่าหน้าทุกคนเป็นเหมือนหน้ากบไหม นี่ทุกคนเห็นไหม วิตซีนะคะ มันก็จะเป็นน้ำใสๆ ดีขึ้นมาเห็นไหม เอาคนมาเป็นน้ำใสๆแบบนี้เห็นไหม นั่นแหละทุกคนกบก็เลย อยากมาเล่าเพราะส่วนมากกบเวลากบใช้อะไรถูกกบก็จะมาแชร์เนาะนี่ทุกคนเห็นไหม ก็คือมันคุ้มอ่ะมันคุ้มกว่ากัน แล้วมีอีกตัวหนึ่งกบใช้อยู่ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะ เซวา เซอ่านว่าอะไรเซวาหรือเซวา อันนี้กบก็ซื้อมาใช้เหมือนกันแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะแต่อีกตัวหนึ่งที่กบซื้อมา นี่ก็คือตัวนี้แต่กบก็ยังไม่ได้ลองอยู่ดีแหละของดร.จิวเนี่ย อันเนี้ย3 ขวด อันนี้3 ขวด 1,030 บาทนะคะ ก็คือ30 บาทน่าจะเป็นค่าส่งหรือเปล่ากบไม่แน่ใจอันนี้ก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะกบไม่แน่ใจเลยว่า เกี่ยวกับค่าส่งไหม เพราะว่าส่วนมากเวลากบจะให้น้องสั่งเวลากบจะสั่งอะไรนะส่วนมากกบจะให้น้องจอยเป็นคนออเดอร์ให้เป็นคนสั่งให้ คือเขาอะมีเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามี account มีแบบ คือมีประวัติในการสั่งมีเป็นอะไร อะเป็นสมาชิกเหรอ ทุกคน <laughs> เป็นสมาชิกหรือเปล่าทีนี้พอเวลาสั่งของอะมันก็จะง่ายเขาก็มีที่ยงที่อยู่อะไรแบบนี้มันก็ คือส่วนมากพวกเราจะสั่งของที่แบบว่า พนักงานที่มาส่งในหมู่บ้านน่ะทุกคนกบถ้ากบพูดวนไปวนมากบต้องขออภัยนะคือเขาเหมือนกับคนที่ทำงานส่งของน่ะในขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยคือเขาจะรู้เลยเพราะเราส่งปุ๊บเขาก็จะบ้านเลขที่เท่านี้เขารู้เลยว่าบ้านหลังนี้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยสั่งของประจำน้องจอยเนี่ยเวลากบไม่อยู่เขาก็สั่งประจำสั่งนู่นสั่งนี่มาแล้วก็มา drop ไว้ที่บ้านแม่บ้างไว้ที่บ้านกบบ้างคือที่อยู่มันก็จะ อยู่ในละแวกนี้เขาก็จะจำได้เลยไม่ต้องขับรถโทรหาวนไปอะไรแบบนี้มันก็ง่าย ทุกคนกบแค่มา บอกเล่าให้ทุกคนได้ มาแบ่งปันแล้วก็บอกเล่านะว่าตัวนี้มันใช้ดีแล้วมันก็ถูกกับหน้าของกบกบก็เลยมานำมาเล่าให้เพื่อนฟังดีกว่าเผื่อเพื่อนๆสนใจนะไม่มี no spon นะแต่ว่าซื้อมาใช้เองแล้วก็เลยอยากบอกต่อ ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายแบบกบนี่ก็คือถูกเลยโอเคกบขอบคุณค่ะรักษาสุขภาพค่ะบ๊ายบายนะคะ